ก็คือสามก่อนเนอะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจัดแล้วก็เคนะคะ แล้วก็พี่นิด้านะคะ รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำให้มันเพื่อเพื่อศักดิ์ศรีของเราอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างค่ะเพราะจะรู้สึกว่าหนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ อย่างที่บอกไปสองแล้วรู้สึกว่า เอ่อ การที่ที่ใส่ร้ายเราในเรื่องที่ไม่เป็นจริง มันส่งผลต่อ ต่อหน้าที่การงาน ความอับอายอะไรเงี้ย มันลงอยู่ในประวัติของเรา แล้วก็มันชักจะลามปามไปถึงเรื่องธุรกิจอะไรจะต้องแบบรุนแรงขนาดนี้คิดว่ามีการ ได้พูดบอกไปแล้วคิดว่าจะหยุด แต่ว่ามันกลับแบบ ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ในดูจากหลักฐานทั้งหมดแล้ว ในเรื่องนี้ไม่ได้คิดว่าผู้จัดการทำคนเดียวนะคะ มันจะมีคนร่วมขบวนการด้วย ยกตัวอย่างเช่น มันจะมีคนที่เขาอุปโลกมาว่านี่คือแม่ของตาลโลกใบที่หนึ่งนะคะ เบื้องต้นตอนนี้ที่เราคิดว่าจะดำเนินการที่ร่วมกระบวนการอย่างน้อย นอกเหนือจากอดีตผู้จัดการก็จะมีอีกประมาณ สามถึงสี่ คนค่ะ
ในจำนวนนี้มีเพื่อนสนิทของคุณจั๊กจั่นด้วยไหมครับ
มีค่ะ
ที่เป็นดารา
ถูกต้อง เกี่ยวข้องในด้านไหน ตรงนี้เราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้ร่วมขบวนการในการกระทำความผิดนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจากที่เห็นในสื่อโซเชียลเราทุกคนเห็นพร้อมกันทั่วประเทศอยู่แล้ว ถ้าใครที่ติดตามข่าวว่าคนที่เสียหายจากการกระทำครั้งนี้ของของท่านนั้นนะคะ ก็คือคุณเค นะคะ เพราะว่าการที่ออกมายืนยันเนี่ยค่ะว่าว่าตาลว่าตาลมีตัวตนนั่นหมายความว่าคนนี้ก็คือคนลวงโลกคนหนึ่งมันมันมันมองได้ว่าคุณเคคือคนที่เออเป็นเป็นคนที่ไม่ดีคนหนึ่งอะค่ะที่มาสร้างเรื่องแย่ๆแบบนี้ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันประจักษ์แล้วว่ามันไม่เป็นความจริง แล้วเราก็มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ถูกพูดถึงมันคือเรื่องลวงโลกทั้งหมดค่ะอันนี้เป็นข้อความที่อดีตผู้จัดการคุยกับพี่บุ๋มปนัดดา อันนี้ขออนุญาตพี่บุ๋มแล้วพี่บุ๋มยินดีให้ความช่วยเหลือน้องทุกอย่าง แล้วก็ยินดีที่จะเป็นพยานในคดีด้วยนะคะ มีการกล่าวหาคุณเคนะคะ ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับโต๊ะพนันบอล มีการกล่าวหาคุณเคนะคะว่า เสพยาเสพติด เล่นยาไอเล่นกัญชา เล่นยาบ้าทุกอย่างนะคะ นี่คือจุดที่น่าจะเป็นคำตอบให้ทุกคนได้ว่าเพราะอะไรวันนี้ทั้งสองคนถึงจำเป็นที่อย่างนี้ข้อสามอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันขนาดเนี้ยนี่คือเป็นข้อความที่อดีตผู้จัดการส่งหาดาราหลาย ๆ ท่าน ในวันนี้ที่มาเปิดก็คือเป็นของพี่บุ๋มปนัดดา แต่ดาราในวงการหลายท่านได้รับข้อความอย่างนี้นะคะ แล้วก็สื่อหลาย ๆ ที่ได้รับข้อความอย่างนี้นะคะ มีการกล่าวอ้างว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ มีถึงกระทั่งให้เบอร์ยืนยัน ว่านี่คือเบอร์ของตาล ซึ่งไปเช็คแล้วเนี่ย เบอร์นั้นเนี่ยคือเป็นเบอร์ของบุคคลคนหนึ่งที่เรากำลังจะแจ้งว่าร่วมขบวนการ
เรายกโทษให้เขาไหมเวลาตอนที่เขาโทรมาขอโทษ
จันก็เข้าใจได้เพราะว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันอ่ะเราเราเข้าใจว่าเขาทำไปเพราะว่าเขาห่วงเราแต่การที่เขาลง แล้วเรารู้สึกว่าเรื่องมันจบแล้ว แต่เหมือนกับว่ามันทำให้ ให้ไม่จบอ่ะเจตนามันมันมัน
อืม บอกความยาว
มันมันมันต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ณวันนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมครับ
ณวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะแต่คิดว่าถ้าสมมติว่า เขาเอ่อรู้แล้วว่าความจริงมันเป็นยังไงแล้วเขา ขอโทษเราด้วยด้วยด้วยใจจริงอะไรอย่างเงี้ยโอเค ความเป็นเพื่อนความหวังดี เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะพื้นฐานมันมาจากที่เขารักแล้วก็หวังดีกับเราแต่จริงๆแล้วคือ เรารู้สึกว่ามันก็ต้อง
ฮัลโหลค่ะ
มีขอบเขตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ขึ้นขึ้นสดหรือยังคะ
คดีนี้
ขึ้นขึ้นตอนนี้เลยก็ได้ขอบคุณค่ะ
ถ้าทุกคนรู้จักจันคือทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจันไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิด
อืม
คุณจันคดีนี้จะยอมเจรจาไกล่เกลี่ยกับฝั่งนู้นไหมครับ
ไม่ยอม
อืม
ทำไมจันจะต้องยอมให้คนมาทำทำกระทำจันด้วยทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง
อืม
และนี่มันคือเรื่องใหญ่มาก
อืม
ซึ่งอยู่ในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจันสมควรแล้วเหรอ
นี่
ที่จะต้องโดนสิ่งนี้
อืม
จริงๆมันผิดหวังกับแฟนๆแค่ไหนคะอยู่ด้วยกันมาสิบห้าสิบหกปีมันจะมาทำแบบนี้กับเรา
ก็ทุกอย่างอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเออ คนผิดก็ต้องรับผิดชอบว่าเป็นความผิดจะได้ไม่ไปทำแบบนี้
อืมแต่พอมันเป็นข่าวแล้วเขาติดได้ติดต่อเรากลับมาหาเราไหมครับ
ในใน
ไม่มี
ไม่มีคนที่มาประสานงานเลย
ในในมุมคุณเคเองได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงยังไงบ้าง
ค่ะพี่อ้น
ก็อย่างที่เคย
อ๋อค่ะจะโทรถามว่าให้ลงเลยไหมแต่ว่ายื่นยื่นแล้วค่ะ
ให้สัมภาษณ์สื่อไปครั้งหนึ่งแล้วว่าผมทำธุรกิจสืบทอดมาจากตั้งแต่คุณปู่
โอเค โอเคโอเค
มารุ่นคุณพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นผมรุ่นที่สามแล้ว
ได้ได้ขอบคุณค่ะ
เราสร้างสม เอ่อ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ครับกับผู้ค้า ครับหลายๆ เหตุการณ์เนี้ยทำให้ ผู้ค้า อาจจะมีความแคลงใจ ว่าที่ที่ทำอยู่เนี่ยทำกับทำกับเราเนี่ย มันขาวหรือเปล่า มันเทาหรือเปล่า ครอบครัวผมอยู่อยู่ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมา เหตุการณ์นี้มันกระทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผู้ค้ามีคำถาม ผู้ค้าอาจจะ ไม่ไว้ใจ นะครับก็ทำให้เป็นผลธุรกิจร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆโกรธ
จันออกมาปกป้อง
ที่ที่เขามาพาดพิงว่าเราไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทานี่คือ
เอางี้ดีกว่าค่ะพี่
จำเป็น
วันนี้ฉันคิดว่าถ้าพี่ๆได้เห็นส่วนหนึ่งของ ของสิ่งที่เขากระทำแล้วก็ส่งออกไปพี่ๆจะเข้าใจจันแล้วเข้าใจเคว่าทำไมเราถึงออกมา
รู้สึกว่าเราหลุดออกมาจากเขาแล้วเรารู้สึกโล่งขึ้นไหมครับ
จันก็รู้สึกว่าเออ ได้เรียนรู้ได้รับรู้อะไรที่ผ่านมาที่ไม่เคยได้รู้ในหลาย ๆ เรื่อง ค่ะ
อืม
ก็หลังจากนี้แล้วคือ ชีวิตจันก็ก้าวเดินต่อไปค่ะ เริ่มต้นใหม่
หลังจากนี้จัน
สิ่งไหนไม่ดีจันก็จะตัดออกจากชีวิต
เสียดาย
อย่างใน part
แล้วก็เริ่ม
ในระยะ
ของ
ต้นใหม่
สิบหกปีไหมคะที่เราโดนเขาครอบงำเราแบบเพื่อนหายไปวงโคจรเราไม่ได้
เสียดายเวลาที่ผ่านมาแต่จันย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะทำได้วันนี้ก็คือเดินหน้าต่อไปค่ะ
งานทุกอย่างหลังจากนี้ของพี่จันใครจะเป็นคนดูแลต่อ
ก็คุณจ๋าค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นคนดูแล
เป็นผู้จัดการ
ใช่ค่ะ ในหัวอินสตาแกรมจันลงไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ติดต่องานได้นะคะ รับงานได้ค่ะ
หลังจากนี้ก็คือจะเดินหน้าทำงานเดินเตรียมงานแต่งต่อไป
ใช่ค่ะ ขอเตรียมงานแต่งอย่างมีความสุขแบบที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะได้รับในชีวิตสักทีค่ะ
คุณเคค่ะอ่า
สุขจริง
คุณเคค่ะ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันพิสูจน์อะไรได้บ้างคะ
เอ่อน่าจะหลักๆน่าจะสองสองสองหัวข้อใหญ่ๆ ข้อแรกคือความสัมพันธ์ของผมกับจัน ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็อุปสรรคหลังจากนี้น่าจะ ไม่มีอะไรมาขวางเราได้แล้วอ่ะ
ๆอืม
อีกเรื่องหนึ่งคือคนที่รักเราสองคน เป็นห่วงเราสองคน มันมันออกมาทุกด้านเลยนะ
มันเป็นสิ่งที่หนักที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเจอ
จะเรียกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะแบบเป็นเหตุการณ์ที่พิสูจน์ได้ว่า คนไหนที่ดีก็จะอยู่ในชีวิตเรา คนที่ไม่ดีก็ ก็แยกจากกันไป
คุ้มค่าไหมคะพี่จันกับการคัดกรองสิบห้าปี
ก็มันผ่านไปแล้วอย่างที่ฉันบอกก็คือทำอะไรไม่ได้ค่ะ ต่อไปนี้ก็คือเดินหน้า ก็ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้ ให้เอามาปรับใช้ในอนาคต ว่าแบบการไว้เรื่องของการไว้ใจความเชื่อใจอะไร
ยังมีพันธะอะไรกันไหมคะเรื่องบริษัท